วันนี้เราจะมาสาธิตกันว่า dimmer หรือว่าตัวสวิตช์ไฟหรี่นั่นเอง ตัวสวิตช์ไฟหรี่ตัวนี้นะคะ สามารถทำให้บ้านของคุณเนี่ยดูหรูหรามากขึ้น มีการเล่นแสงในบ้านมากขึ้น ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ สามารถทำเป็น two way ได้ด้วย ซึ่งในวันนี้เองนะคะ เรามีการสาธิตการติดตั้งไฟหรี่แบบ two way ด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าการติดตั้งไฟหรี่แบบ two way นี้ใช้งานยังไงนะคะ ติดตั้งยังไงนะคะ
เรามาดูการติดตั้งสวิตช์2ทางกันนะครับที่ไม่ธรรมดากว่านั้นเราจะเอา dimmer มาประกอบด้วยนะครับนั่นหมายความว่ายังไงนะครับสวิตช์2ทางเปิดปิดแบบธรรมดาแต่เราสามารถ dim ไฟได้ด้วยหน้าตาสวิตช์2ทางจะเป็นแบบนี้ครับส่วนตัว dimmer จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับซึ่ง dimmer รุ่นนี้เองเนี่ยเป็น Universal Dimmer สามารถ dim ได้ทั้งหลอดที่เป็นหลอดไส้หลอดฮาโลเจนหลอด LED แต่ข้อแนะนำนะครับก่อนจะใช้งานทุกครั้งแนะนำว่าให้ทดสอบกับหลอดที่ท่านจะเลือกใช้ก่อนตัว dimmer ตัวนี้รองรับได้ถึง 400 วัตต์ด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับ ตัวนี้ด้วยระบบ Easy Clip ทำงานได้ง่ายและไวขึ้น จะเห็นว่าสายที่มาจากสายเมนด้านนอกนะครับเข้าตรงคอมเป็นหัวสีแดงสาย L1 ต่อไปยังสวิตช์2ทางอีกด้านหนึ่งนะครับ L2 ก็เหมือนกันต่อไป2ทางอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำด้านต่อไปกันหลังจากติดตั้งตัวนี้เสร็จนะครับ เรามาติดตั้งตัวที่2ชุดนี้จะเป็นชุดที่ประกอบด้วยสวิตช์2ทางบวกด้วย dimmer ตัว dimmer จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะติดตั้งตัวคอมไว้กับ dimmer แบบนี้เลย ฝั่งหนึ่งไปที่หลอดไฟเราติดตั้งกันเลยครับ อีกสายหนึ่งที่ไปที่หลอดไฟจะสังเกตว่าเราจะมีสายที่เหลืออยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นลูกเต๋าหรือเป็นตัวแบบนี้สำหรับต่อร่วมกันหรือจะใช้ตัวเทปพันสายไฟหรืออะไรก็ได้ครับให้มันยึดติดกันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเห็นว่าติดตั้งไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าเป็นไปตามฟังก์ชันที่เราต้องการหรือเปล่าเราจะเปิดไฟที่หัวนอน ไฟติดนะครับ เราหมุนเพิ่มความสว่าง ครับ นะฮะ โอเค เราจะเดินออกจากห้อง ก็จะมาปิดตรงหน้าประตูปุ๊บ ใช้งานได้ครับถ้าเกิดเรากลับเข้ามาที่ห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดไฟที่หน้าห้องปุ๊บ ดิมไฟลงนะครับจะนอนแล้ว เดินมาที่เตียงนะครับปิดไฟเรียบร้อยครับตรงตามที่เราต้องการทุกอย่างก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะครับฟังก์ชัน Dimmer แบบ 2 ทางนะครับ เอาไปใช้งานตรงห้องนอนนะครับ เราเปิดประตูเข้ามา แล้วเรามา dim ไฟที่หัวนอนนะครับ แล้วเราก็นอนแล้วก็ปิดไฟที่ตรงนั้นได้เลย หรือจะเป็นบันไดนะครับ บันไดก็เปิดข้างล่างนะครับ มาปิดข้างบนนะครับ บ้านใครที่หลังใหญ่หน่อย มีเหมือนโคมไฟระย้าที่สามารถ dim ได้ก็สร้าง mood and tone ของบ้านให้ได้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็ความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะครับ เราก็ลองไปเลือกหาหรือเลือกชมได้ตามร้านค้าไฟฟ้าของ Schneider